สวัสดีครับ ผมจากทองทองเกลียวนะครับ มาจากอำเภอเฉลิมพระเกียรติ ศูนย์เรียนรู้บาติกมัดย้อมบ้านรักเฉลิมพระเกียรติครับ ก็วันนี้ก็มาที่นบพิตำเพื่อจะมาแลกเปลี่ยนความรู้ในเรื่องการทำผ้าบาติกว่าเราจะใช้เทคนิคตัวไหนอะไรแบบนี้ครับ เพื่อว่าจะให้ที่4ปบาติกเขา จะได้จัดตั้งศูนย์เรียนรู้บาติกมัดย้อมที่อำเภอนบพิตำครับการที่จะเปิดศูนย์เรียนรู้ก็มันจะมีองค์ประกอบหลาย ๆ อย่าง ก็คือ 1 มันต้องมีประธานศูนย์ 2 ก็คือมีกรรมการ 3 ก็คือจะมีรองประธานทั่วๆไปก็คือเหมือนองค์ประกอบหลักของการจัดตั้งหน่วยงานของศูนย์เรียนรู้ที่มีจัดสอนฝึกอาชีพ หรือว่าเรามาแลกเปลี่ยนความรู้กันว่าคนนี้ทำแบบนี้คนนี้ทำแบบนี้เหมือนกับว่าเวลาคนเข้า มาที่ศูนย์เรียนรู้เนี่ยเราจะเอาสอนอะไรให้เขาเราจะแนะนำอะไรให้เขาไปเป็นผลิตภัณฑ์ ก็เหมือนกับว่าถ้าเหมือนที่4ปบาติกเขาก็มีการทำผ้าบาติกเราก็อาจจะเขียนคลิปหนึ่งสคริปต์ ว่ามาที่นี่ได้ทำอะไรบ้างทำกิจกรรมแบบไหนทำยังไงอะไรแบบนี้ครับ ก็คือถ้าเราหาแรงบันดาลใจเหมือน4ปอนี่เขาได้เปรียบครับเพราะเขาอยู่ในโซนเขาสิ่งที่อยู่ลึกๆในใจเราก็คือเราไปเอาของที่มีอยู่ใกล้ๆตัว เพื่อมานำเป็นผลิตภัณฑ์4ปอที่ว่ามีขึ้นชื่อตอนนี้ก็คือป่าประที่ใหญ่ที่สุดในโลก แล้วก็เราก็คิดว่าถ้าเราเอาป่าประตรงนี้มาแปลงเป็นผลิตภัณฑ์ เพื่อจะมาทำงาน แล้วก็บอกสื่อสารให้เขารู้ว่าที่นบพิตำมีอะไรจุดเด่นของนบพิตำคืออะไร ที่เราจะพัฒนาเหมือนที่ผมจะมาช่วยแลกเปลี่ยนความรู้ก็คือของ4ปอเขาจะทำงานเป็นพวกจิตรกรรมเขาจะเขียนเส้นสวยมาก อันนี้ก็ยอมรับว่าเราก็สู้เขาไม่ได้ในจุดตรงนี้ แต่เราอาจจะบอกว่าเอ้ยน้องก็เก่งมาก แต่บางทีเวลานักศึกษารวยมาบางคนก็เขียนไม่ทัน เราน่าจะมาเพิ่มผลิตภัณฑ์เหมือนเป็นบล็อกเป็นอะไรแบบนี้ครับเพื่อเอาสิ่งข้างๆตัวก็คือใบประลูกประเล่าให้เป็นเรื่องเดียวกันครับ ก็ตอนนี้ก็มาเกี่ยวกับเรื่องบล็อกไม้นะครับ ขั้นตอนการแรกการทำบล็อกไม้ก็คือเราต้องออกแบบมาก่อนจากกระดาษมาทดลองแล้วมาใส่สี ในกระดาษก่อน หรือว่าในคอมพิวเตอร์อะไรแบบนี้ครับ เพื่อกันความผิดพลาด แล้วจากนั้นเราก็เหมือนวิธีการทำบล็อก เราก็เอาที่เราออกแบบมาแล้ว มาแปะติดบนไม้ครับ ไม้ตัวนี้เป็นไม้เนื้ออ่อนครับ เพราะว่าตัวนี้มันเราต้องฉลุลาย ก็นี่ก็คือการออกแบบเพื่อจะทำให้เสร็จจากคอมพิวเตอร์ไปก่อน เพื่อกันความผิดพลาดก่อน เพราะว่าเวลาเราทำงานเราต้องมีกระบวนการก่อนครับ ไอ้ลวดลายนี้ก็คือจากประนะครับ เพราะว่ามันเป็นอัตลักษณ์ของที่อำเภอนบพิตำก็เลยได้ทำเป็นรูปร่างแบบนี้ขึ้นมา ปริ้นขึ้นมาก่อน ปริ้นลายขึ้นมาก่อน แล้วเราจะเจาะสิ่งที่เป็นสีขาวออก เราจะเอาแต่เส้น แล้วก็เราจะตัดไอ้ตัวที่สีขาวนะครับออก เพื่อเราจะเอาเส้น เพราะว่าเทคนิคของบาติกก็คือเทียนกั้นสี หรืออะไรกั้นสีก็ได้ครับ มันก็จะเป็นเทคนิคบาติก อุปกรณ์ที่2ก็คือเลื่อยฉลุ เลื่อยฉลุตัวนี้ก็คือเอาไว้ฉลุชิ้นงานครับ ที่3ก็คือกาวครับ มันจะเป็นกาวร้อน เราเอาไว้แปะติดไม้ครับ เอาไว้ประสานไม้ 4ก็นี่ก็คือตัวประกอบ อันนี้ก็คือมือจับ คือตัวนี้มือมันลดขั้นตอน ลดเรื่องเงิน ลดเรื่องทุกอย่างครับ อันนี้ก็ไม้ เพราะว่าผมคิดว่าที่นบพิตำนี่ไม้มันก็เยอะ แล้วก็เราก็สามารถเก็บเอามาใช้ได้ เทคนิคการตัดนะครับ เราก็แปะด้วยกาวลาเท็กซ์ตั้งให้แห้ง ไอตัวไหนที่เราจะเจาะออก เราก็ใช้สว่าน หรือว่าตะปูก็ได้ครับ เพื่อจะสอดไอ สายใบเลื่อยเข้าไปในชิ้นงาน แล้วเราก็จะเจาะผ่าน เนี่ยครับ ล็อกเข้าไปแบบนี้นะฮะ แล้วเราก็ตัด ตามเราตามเส้นที่เราออกแบบครับ จากที่เราเลื่อยกันเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้มันก็จะได้เป็นรูปทรงแบบนี้แล้วครับ ก็เหมือนที่ผมบอกก็คือสีขาวมันก็จะทะลุออกไปแล้วเราจะได้เส้นตัวนี้ก็เหมือนกับที่เราออกแบบคอมพิวเตอร์กราฟิก หรือเราจะวาดมือก็ได้ครับ พอเราได้แบบนี้เสร็จแล้วเราก็มีฐานตัวนี้ครับ เพื่อจะรองไม้ตัวนี้ครับ แต่ไม้ตัวนี้ขอเป็นไม้เนื้อแข็งนิดนึง ถ้าพอมันเป็นไม้เนื้ออ่อนมันจะเด้ง พอมันเด้งเสร็จแล้วเวลาเราพิมพ์เทียนลงไปเนี่ย ผิวเทียนจะไม่ติดกับผ้า แล้วมันจะมีด้ามจับ อันดับนี้ก็คือเราต้องติดด้ามจับก่อนนะครับ เราต้องติดด้ามจับแบบนี้ ไว้ก่อนกับกาว เราติดด้ามจับเสร็จแล้ว เราก็ใช้กาว อันนี้แค่ผมทำลำลองนะครับอันนี้ แล้วก็เนี่ยมาแปะ ใช่ครับ พอเราทากาวร้อนแบบนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับ มีขาแบบนี้เสร็จแล้ว ปึ๊บ เราก็ทิ้งไว้ประมาณสัก 5 นาที เพื่อให้กาวมันเซ็ตตัว ให้ติดกับเนื้อไม้ พอเราเซ็ตตัวเสร็จแล้ว เราก็จะได้บล็อกมาเป็นแบบนี้ครับ เนี่ยครับ ถ้าพอเสร็จแล้วพอเหมือนเราได้บล็อกอันนี้เสร็จแล้วนะครับ เราก็พร้อมที่จะพิมพ์เทียนแล้วครับ อันนี้คืออุปกรณ์นะครับ นี่ก็คืออุปกรณ์การทำพิมพ์ผ้าบาติกที่ว่าพิมพ์ด้วยไม้ที่เราทำบล็อกไปแล้ว ส่วนสำคัญของการพิมพ์ผ้าเพื่อให้เส้นเทียนไปติดกับผ้านั่นก็คือฟองน้ำครับ เพราะฟองน้ำนี่ตัวนี้มันจะช่วยหล่อเย็น เพราะว่าเทียนถ้าเทียนมันไปโดนความร้อน แล้วไป โดนกับน้ำแล้วก็เราจะมีโป๊ะ เพื่อจะรับชิ้นงานแล้วก็ตัวที่จะมารองตรงนี้อย่าให้ผ้าเปียกน้ำก็คือแผ่นพลาสติกครับพอเราเตรียมอุปกรณ์เสร็จแล้วก็คือส่วนสำคัญก็คือน้ำครับ เราก็ใช้น้ำชุบ ให้ ฟองน้ำมันชุ่มน้ำครับ นะฮะเพื่อการที่ว่าเราจะได้ให้เส้นเทียนมันติดบนผ้าดีนะฮะ น้ำชุบไปให้เต็มผืนครับ นะฮะ ให้มันชุ่มๆอะครับ เนี่ยครับ ทั้งหมด แล้วสุดท้ายเราก็เดี๋ยวก่อนที่เราจะพิมพ์เราก็ขึงแผ่นพลาสติกครับแผ่นพลาสติกใส เพื่อรองไว้บนน้ำอีกทีนึงครับ ปึ๊บ นี่คือการเตรียมโต๊ะ เพื่อจะพิมพ์ครับ แล้วก็น้ำเทียนเราก็เปิดน้ำเทียนเอาไว้ แล้วก็จุ่มครับ ไม่ต้องจุ่มไม่เต็มนะครับแค่พื้นผิวแบบนี้ครับ แล้วก็สะบัดนิดนึง เนี่ยฮะ สะบัดนิดนึง 2-3 ครั้งแต่งานชิ้นแรกนี่ก็คือการทดลองก่อนครับ แล้วเราก็พิมพ์ แล้วก็กดไปแน่นๆแล้วก็แบบนี้ครับ ปึ๊บ แล้วก็ดึงขึ้นมาครับ ลายเทียนก็จะเกิดขึ้นในการพิมพ์ ครับเราก็สลับตรงนี้ก็ได้ครับหัวบนหัวล่างนะครับ วางจังหวะ นะฮะ เนี่ยครับถ้าว่าเราเปิดศูนย์เรียนรู้แล้วถ้าคนมาเนี่ยตัวนี้มันจะง่ายครับมันจะตอบโจทย์ครับ เพราะว่าเวลาคนที่ไม่มีพื้นฐานศิลปะก็สามารถทำงานศิลปะได้ครับ นะฮะมันจะตอบโจทย์มากครับตัวนี้ เราก็พิมพ์ไปครับ มันอาจจะมีหยดบ้างนะครับ แต่พอทำชำนาญเดี๋ยวมันก็จะไม่หยดครับเพราะเราจะรู้จังหวะมันก็ดึงชิ้นงานออกมาจากโต๊ะฟองน้ำเนี่ยครับที่เราหล่อเลี้ยงน้ำขึ้นมาพร้อมที่จะไปลงสีครับ นะฮะ ดึงแบบนี้ครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ค่อยๆดึงครับ โอเคแล้วก็จะเป็นชิ้นงาน อ๋อ เดี๋ยวเราจะมาวิธีการย้อมนะครับแต่ตอนนี้จะเป็นย้อมเย็นด้วยใบประของอำเภอนพิตำนะฮะแต่ก่อนที่เราจะได้สีตรงนี้มาเราก็ใช้ ใบประ ไปสกัดสีก่อนด้วยการต้มร้อนเพื่อให้สกัดมาเป็นน้ำ ก็ปริมาณก็ที่ผมใช้ให้มันเข้มข้นก็คือ1 ต่อ 1ครับ นะฮะ1 ต่อ 1หรือว่า1 ต่อ 2 1 ต่อ 3แล้วแต่ว่า ทางกลุ่มเขาจะชอบสีเข้มสีอ่อนอะไรแบบนี้ครับนะฮะ แล้วพอเราต้มมาได้เสร็จแล้วสกัดทิ้งไว้เสร็จแล้ว เราก็เริ่มด้วยการย้อมครับใช้ผ้า จับขึ้นมานะครับ แล้วไปย้อม ปุ๊บ จุ่ม อันนี้คือเทคนิคการย้อมเย็นด้วย สีธรรมชาตินะครับตัวนี้ไม่ยากครับ ย้อมพอเราได้เสร็จแล้วเราขยำแบบนี้เสร็จแล้วเราก็เอาไปผึ่งแดดครับ เอาไปตากไว้ที่แดด พอตากที่แดดเสร็จแล้วพอแห้ง เสร็จแล้วเราก็ย้อมซ้ำอีกทีหนึ่ง ครับ เรายิ่งย้อมเยอะเราก็จะได้สีเข้มเยอะครับ ฮะ ตัวนี้ครับ ปึ๊บ แล้วก็นำไปตากครับ เนี่ยครับ ปึ๊บ ไปตากในที่ร้อนก็ได้ครับเวลาตากเราก็พยายามตากให้มันลงมาแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นไปได้ถ้าเราไปตากพับแบบนี้บางทีมันเกิดรอย ผ้ามันจะอาจจะไม่สวย นะฮะ ก็แล้วแต่คนที่ก็ชอบแต่ถ้าเทคนิคที่ว่าผมทำก็คือจะทำมาแบบนี้แล้วก็คือจะให้มันทิ้งตัวลงมาแบบนี้ครับ ก็ตะกี้ตอนที่เราพิมพ์เทียนแล้วก็ย้อมกันเสร็จแล้วนะครับก็ตอนนี้เราก็มาใช้ ตัวช่วยเสริมให้สีมันเข้มขึ้น คือจะเป็นสารมอเดนก็คือที่หาได้ทั่วไปก็คือปูนกินหมากนะครับ หรือเราจะใช้ปูนขาวก็ได้ครับ ตัวนี้ครับแล้วเราก็ละลายน้ำ อันนี้ละลายไม่ต้องเยอะครับประมาณสัก1 มิลลิกรัมต่อน้ำ10 ลิตรอะไรแบบนี้ครับแล้วแต่เราครับถ้าเราต้องการสีเข้มเยอะๆเราก็ใช้ปูนเยอะ แต่ถ้าเราต้องการสีอ่อนเราก็ใช้ปูนขาวอ่อนครับ นะฮะ แล้วพอเราได้ตรงนี้มาเสร็จแล้วเราก็สีที่เราพิมพ์ตะกี้ ที่เป็นใบประตัวนี้ครับ เราก็จะไปแช่ในน้ำปูนนะครับมันจะมีสารมอแดนสารมอแดนมันก็จะมีอยู่4ชนิด ก็คือ1ก็ปูนกินหมากหรือว่าปูนขาว2ก็คือสารส้ม นะฮะ3ก็คือจุนสี4ก็คือสนิมเหล็ก นะฮะถ้าปูนขาวและก็สารส้มก็จะได้เป็นสีสว่าง แต่ถ้าเป็น จุนสีและก็สนิมเหล็กก็จะได้เป็นโทนสีดำๆเทาๆนะฮะแต่วันนี้ผมจะมาสาธิตกับปูนขาวปูนแดงก่อนนะครับปูนกินหมากเพราะมันหาง่าย เราจับมาแบบนี้ครับให้ทั่วผืนแล้วก็ขยำลงไปเหมือนเดิม ที่เราทำนะครับ ตัวนี้เราก็ทำแบบนี้ครับแล้วแช่ทิ้งเอาไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วปูนขาวมันก็จะไปทำปฏิกิริยากับสีธรรมชาติที่เราต้มสกัดมาตะกี้ครับ ถ้า เราชอบให้เป็นลายแตกเราก็ขยำแบบนี้ครับ แล้วก็ปูนขาวมันก็จะแทรกตามไปตามรอยแตกของผ้าเนี่ยครับแล้วก็มันจะเกิดลายแตกเกิดขึ้นในแบบนี้ครับ นะครับ อันนี้รอแป๊บหนึ่งนะครับ ประมาณครึ่งชั่วโมง ก็คนให้ทั่วครับ พยายามให้ทำให้มันจมไปแบบนี้ครับ ครับผมก็ตัวนี้เหมือนกับที่เราว่าถ้าเรามีพืชหนึ่งชนิด เราจะได้สี สีมันจะเกิดขึ้นมาได้อย่างไรก็คือตัวที่ช่วยเร่งสีก็คือสารมอแดนที่มาจากธรรมชาติ นะฮะก็คือ1ก็คือปูนขาว 2 สารส้ม 3 จุนสี 4 ก็คือสนิมเหล็ก สนิมเหล็กก็คือสนิมทั่วไปที่อยู่ที่เราหาได้ทั่วไปนะฮะจุนสีนี่ก็คือ เป็นสารทองแดง แต่ตัวนี้เราไม่ค่อยนิยมใช้กันนะฮะ แต่ตัวที่นิยมใช้มากที่สุดก็คือเป็นพวกสนิมเหล็กแล้วก็ปูนขาวครับไอ้ปูนแดงเนี่ยครับปูนกินหมาก แค่นี้ครับ การอนุรักษ์และก็สืบสานพัฒนานะครับ เพราะว่ากลุ่มเหมือนของกลุ่มของสี่ปอบาติกเนี่ย เขาเป็นคนที่เขียนเส้นได้สวยตรงนี้เราก็ยังอนุรักษ์เอาไว้ ว่าเนี่ยก็คือลายเส้นของคุณแม่ที่เขียนมา 25 ปี เราก็ยังให้อยู่เหมือนเดิม แล้วก็สืบสานก็คือเหมือนน้องเบิ้มเขาทำงานอยู่เขาก็สืบสานพัฒนาของแม่ต่อไป แม่ทำงานแบบไหนทำยังไงก็คือน้องเบิ้มเขายังให้เขาทำต่อไปในเรื่องของงานจิตรกรรมและการเขียนเทียน คือการพัฒนาก็คือการทำบล็อกไม้เพื่อให้คนมาที่ศูนย์เรียนรู้บาติกมัดย้อมที่นพิตำของสี่ปอเนี่ยครับเหมือนเวลาคนมาปุ๊บเราก็จะได้จัดการกับคนได้เลยคือการพัฒนาต่อยอด สิ่งเดิมให้มันเร็วขึ้นให้มันมีเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของที่อำเภอนพิตำด้วยการยกลวดลายของปลักแล้วก็เป็น อัตลักษณ์พื้นถิ่นของอำเภอนพิตำและก็ของสี่ปอบาติกครับ